ยอด ชอบที่ ทุกคนช่วยกันร้องและกรี๊ด spoil ตัวเองด้วย happy เลย อ้าว บางทีกรี๊ดเยอะไปมันก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่รู้ว่ากรี๊ดอะไรบางทีต้องเช็คซิปตัวเองด้วย เออ แหมวันนี้มีความสุขนะเห็นคุณแม่ทุกคนมีรอยยิ้มเห็นลูกๆทุกคนมีความสุข คนที่มอบความสุขให้ก็รู้สึก happy นะครับผม เพราะฉะนั้นเพลงสุดท้ายขอบคุณครับนี่เป็นมีเป็นแม่ใครยังฮะ ยังยังยังตอบไม่ถูกเลยไม่เคยเป็นแม่ใครเหมือนกัน เพลงสุดท้ายนี้อยากชวนทุกๆคนนะฮะ มาบอกรักแม่ ด้วยกันซึ่งไม่ยากเลยเพลงของผมนั้นผมจะนับ one two three four five แต่คุณบอกว่า I love mom โอเคไหมฮะ โอเคนะแค่ร้องว่า I love mom แค่นั้น I love mom แค่นั้นเลยง่ายๆแต่ที่มันเพิ่มขึ้นก็คืออยากให้คนโยกลงไปด้วยเดี๋ยวผมจะชวนคุณแม่เต้นผมจะลงไปเต้นข้างล่างกับคุณแม่แถวหน้านี้ คุณแม่ท่านใดนะฮะผมอยากเต้นกับวราวุธสุดหล่อคนนี้มาเต้นด้วยกันได้ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลงไปแล้ว พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปเลยฮะ เฮ้ คุณแม่ฮะคุณแม่เต้นแล้ว เฮ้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  เฮ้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  ไหนผมหาคุณแม่ใจกล้าอยู่อยู่ไหนคุณแม่ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ ก็ไม่รู้อะไรทำให้เรานั้นผ่านมาพบมาเจอวันและคืนยังคงคิดถึงเพียงเธอใจน้องใจมันยังคงฝันและมาแอบเพ้อจนหมดใจก็วันและคืนที่พ้นไปหัวใจเธอเองได้รับฟังกัน ไม่เจอว้าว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 มีแค่ฉันและมีแค่เธอที่อยู่ด้วยกันเท่านั้นในโลกใบนี้มีเพียงแค่เราที่อยู่ด้วยกันสองคนกระซิบฉันเบาๆเอาสิไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้พร้อมกันว่า one two three four five six seven eight nine ว่า Every day and night I love you oh my darling oh my darling เฮ้ย มีคุณแม่ท่านไหนไหม มีคุณแม่ท่านไหนไหมออกมาแล้ว เย้ นี่แหละคุณแม่ร่างกายแข็งแรงนะ ก็ไม่รู้ทำไมวันทุกวันที่ผ่านเลยพ้นเลยไปใครสักคนคงคิดถึงและรอวันเวลาที่เธอจะพูดต ว่ารักกันหมดใจรู้ว่าแต่ที่คนไปใจจะเธอรักฟังกัน ไม่เจอว่า ว่ามีแค่ฉันและมีแค่เธอที่อยู่กันเท่านั้นในโลกใบนี้มีเพียงแค่เราที่อยู่กันสองคนกระซิบฉันเบาว่าว่าเอาสิไม่ต้อง ว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้แล้วก็ One two three four five six seven eight nine one Every day and night I love my oh ไม่ได้ oh ไม่ได้ มีกันเท่านั้นในโลกใบนี้ว่าแค่เราด้วยกันสามคนกระซิบฉันเบาเบาเอาสิไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้ อาจจะดูเหมือนเราเพียงผ่านผ่านมาพร้อมกันที่วันนี้ความจริงเราไม่ได้แล้วเธอ ขอเจอเจอเจออย่าปล่อยให้ฉันนั่งรอรอรอพร้อมกันว่า One two three four five six seven eight nine one Every day and night Oh my darling oh my darling I love five six seven eight nine Every day and night Oh my darling oh my darling ขอกอดหน่อยครับคุณแม่